ครับพี่น้องครับครูน้อยครับ ที่ พาพี่พาน้องชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายสองนะครับพี่น้องครับ ครูน้อยก็ยังเกาะติด หมอลำเฟสติวัลนะครับ60 ปีในการสถาปนามหาลัยขอนแก่นครับผม ตอนนี้อยู่จุด ของอีสานนครศิลป์นะครับณเวลาตอนนี้ครับประมาณบ่ายสองนะครับ เบิ่งว่า ความคืบหน้านะครับของการตั้งเวที ไปซ้ำใดแล้วนะครับอีสานนครศิลป์ครับพี่น้องครับเบิ่งครับพี่น้องครับ คืออีสานนครศิลป์นะครับ พื้นที่ดีครับบนถนนเลยครับทางขึ้นมาอาดลาลาด เห็นความเป็นรูปเป็นร่างของเวทีเพิ่นแล้วครับนะครับ นะครับ เป็นเหตุงานเร็วอยู่ครับตอนนี้ ทีมไฟ จะเริ่มทำงานนะครับ ทีมซาวนะครับจะเริ่มเขา ขึ้น คาดขึ้นยังละว่างลำโพงแล้วนะครับ นี่คือความคืบหน้านะครับของอีสานนครศิลป์นะครับในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครับ นะครับบ่ายสองนะครับประมาณตอนนี้นะครับ มีทั้งหน้ามีอยู่ทั้งถนนพี่ละครับง่ายเลยบัด นะครับพี่น้องเบิ้งกับเบิ้งง่ายครับอีสานนครศิลป์นะครับ อ้าวคืบหน้านะครับช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครับณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสิลงไปเบิ้งอีก2วงนะครับ นี่บ่ายสองนะครับบ่ายสองนะครับ บัวริมบึงครับขึ้นได้ประมาณนี้ครับบัวริมบึงนะครับ ดูลำโพงฟังซ้ายนี่คือเรียบร้อยครับฟังซ้ายนะครับยังบ่ได้ชักลำโพงเสียงกลางขึ้นมา อันนี้คือของบัวริมบึงครับพี่น้องครับบัวริมบึงนะครับ เสียงอีสานโอ้เดี๋ยวสิตามไปเบิ่งเสียงอีสานอีกว่าซ้ำใดนะครับพี่น้อง ความคืบหน้าครับ ปลอดฟ้าปลอดฝนอยู่ครับอากาศดีอยู่แห้งดีอยู่ครับตอนนี้ อ่ะอันนี้คือบัวริมบึงนะช่วงเวลาบ่ายสองครับ บ่ายสองนิดๆนะครับ ลำโพงฟังซ้ายครับกำลังนะครับยังบดเพิ่นบ่ได้มีรถ ลำโพงลำเพิ่งขึ้นมูนะครับจะใส่แรงงานในการยกการโจมขึ้นมาคือเก่านะครับเสร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะครับ ทีมงานตั้งตู้ลำโพงนะครับ เป็นสไตล์ลำเพลินนะครับ สไตล์ลำเพลินครับบัวลำบึงนะครับหมอลำชนะเลิศปี35คือว่าประมาณนี้แหละถ้าจำบ่ผิดนะครับ โค้งได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับอันนี้คือของบัวริมบึงนะครับ ข้างหลังกับทีมงานเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กางเต็นท์กางหยังหลักให้ที่นักแสดงได้แต่งตนแต่งโตนะครับ ยังโล่งอยู่นะครับ ของบัวริมบึง นะครับ ทีมงานเพิ่นมาเบิดแล้วล่ะ ครับบัวริมบึงครับ ตอนบ่ายสองนะครับพี่น้องนะบ่ายสอง จอ LED ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วตอนนี้ นะครับ กว้างดีนะครับเดินของรัตนศิลป์เดินของระเบียบในมือแรกนะครับ ทางหอประชุมกาญจนานะครับ คือบรรยากาศโดยรวมๆของบัวริมบึงครับ ทีมฉากทีมยังก็ขึ้นแล้วนะครับกำลังขึ้นฉาก นะครับ สถานการณ์ช่วงเวลาบ่ายสองครับพี่น้องครับบ่ายสองนะครับ สิเป็นคณะที่ทำงานแต่เช้าหน่อยนะครับบัวริมบึงมาฮอดแต่เช้า ลงมือแต่เช้านะครับ วางโครงสร้างเวทีอย่าง รถเครื่องเสียงนะครับเริ่มไฟก็เริ่มมีการประกอบไฟแล้วนะครับไฟแสงสีพร้อมจอ LED พร้อมทีมไล่นะครับ ทีม นะครับมาแล้วนะทีม เสียงเพิ่นก็เริ่มแล้วคืบหน้าไปแล้วนะครับประมาณจัก 50-60% แล้วนะครับ <laughs> อุ่นใจน้ำแล้วครับเรียบร้อยแล้วท้องบัวริมบึงเฮา คำผุนกำลัง ลำบากอยู่ ยังเวทีขนาดตอนนี้นะครับ อ้าว ละลินซาวแอนไลท์ครับของร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องจากทั้งร้อยเอ็ดนะครับซาวจากทั้งร้อยเอ็ดนะครับเป็นผู้เอ็ดซาวให้เป็นนะครับ รู้สึกว่าทั้งเมืองร้อยเอ็ดนี่มีซาวคุณภาพหลายเด้สร้างไผ่กับร้อยเอ็ดเด้ สร้างโคกกับร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจึงไปตามไปอีก สถานการณ์บ่ายสองนิดๆครับของเสียงอีสานครับพี่น้อง เสียงอีสานนะครับทีมงานมากกันน่าจะมาครบมาเต็มแล้วนะครับ ทีมนักแสดงนะครับเริ่มมีหมองอยู่หมองเศร้าแล้ว นะครับ รถลำโพงก็ติดตั้ง ฟังทางซ้ายนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทีมไฟทีมอะไรก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่คือเวทีของเสียงอีสานนะครับช่วง บ่ายสองนะครับสองนิดๆนะครับ นั่งภาพหน้าเวที ทีมฉากทีมยังกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับอันนี้คือเสียงอีสานนี่พี่น้องเด้อ ฟืนไฟก็เริ่มนะครับประกอบลากแล้วขึ้นฉาก เป็นยังแล้วนะครับ ไฟจอก็ยังกำลังสิขึ้น นะครับ ลำโพงขึ้นเรียบร้อยนะครับทั้งสองด้านนะครับ พี่น้องตามเบิ่งความคืบหน้าช่วงเวลาบ่าย 2ครับเสียงอีสานครับ เสียงอีสานครับ
ทั้ง 312 ท่านนะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งติดตั้งเวทีนะคะ สถานที่กว้างขวางมากค่ะทุกท่าน
มาเบิ่งเพิ่นนะครับ จุดของ ปฐมมาขึ้นครับ จุดของปฐมเล่น บอยนะครับ รถลำโพงเพิ่นติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กำลังการงานสร้างอีหลีมาของแม่ยายนก นะครับ ครับบรรยากาศโดยรวมๆนะครับ ของเสียงอีสาน นะครับของเสียงอีสาน ทางใต้ก็เต็มนะครับจุด ขั้นป่ายขั้นหยังก็กำลังสินะครับ อันนี้คือความคืบหน้านะครับ ช่วงบ่าย 2นะครับ ของแม่ยายนกนะครับ เสียงอีสานนะครับ จะพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งเวทีนะครับคำผุนร่วมมิตรนะครับ ช่วงนี้บ่าย 2ครับพี่น้องครับ บ่าย 2ฮอดไซแล้วนะครับจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการตั้งเวทีของเพิ่นนะครับ ส่วนรถทีมงานเพิ่นมา น่าจะเกือบหมดแล้วล่ะครับ รถบัสรถหยังจอดของทีมงานการแสดงเพิ่นนะครับ เวทีก็ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่ะไปเดี๋ยวพาไปตามไปเบิ่งว่าบ่าย 2ช่วงบ่าย 2เพิ่นได้ประมาณใดครับพี่น้องครับ นี่ครับช่วงบ่าย 2นะครับพี่น้องเด้อ บ่าย 2ครับหลังเวทีของคำผุนนะครับ ตอนนี้นะครับ การขึ้นโครงสร้างนะครับขึ้นโครงสร้างครับ น่าจะได้อยู่ประมาณจัก 20% นี่แหละครับ 20-30% นะครับ ของความคืบหน้าของเวทีนะครับ ที่ตั้งตอนนี้นะครับ ประมาณจัก 30% แผงแรกพักแรกก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทีมงานคอนวอยเพิ่นก็ ลุยกันแล้วนะครับ อันนี้คือบริเวณที่ ตั้งเวทีคำผุนร่วมมิตรนะครับ อยู่ฝั่งของบึงสีฐานด้านตะวันตกนะครับ ตรงที่เพิ่นจัดงานลอยกระทงดีๆนะครับ ตอนนี้ขยับเวทีมาทางนี้นะครับ ขยับเวทีมาทางพี่ นะครับ เอาใจซอยนะครับ คือสิบ่มีรถติดลมมื้อนี้ รถก็สิบ่แม่นรถลำโพงก็สิบ่หนักก็สิเป็นโจมตั้งอิหยังกันง่าย ๆ ขึ้นมานะครับ น่าจะ ใช้เวลา ในการติดตั้งแล้วก็ทำการแสดงได้ในเวลาที่ ใกล้เคียงในเวลาที่เพิ่นกำหนดในการแสดงนะครับ คือของคำผุนร่วมมิตรครับ เดี๋ยวภาพเบื้องทั้งหน้า นะครับ บริเวณที่มีปัญหาผลนะครับ ของเพชรลำเพลินกับวีรพงษ์วงศิลป์ นะครับ เนี่ยคำผุนนะครับมาอยู่บริเวณนี้ เป็นตัวโครงสร้างชั้นของเวทีก็ได้ประมาณ3ชั้นแล้วตอนนี้นะครับผู้ไม่อัดไม่ยังแล้ว นะครับ แต่สิค่อยคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะครับได้ประมาณนี้นะครับของคำผุนนะครับ อ่ะ ผู้น้อยก็สิรายงานให้พี่น้องให้เบิ่งความคืบหน้านะครับ คิดว่ามื้อนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะ บ่เละเทะปานใดนะครับมีพื้นที่ที่เป็น ปูนเป็นลานที่ลงตรงลอยกระทงช่วงนั้นพี่น้องได้เบิ่งอยู่ ได้ยืนได้หยังอยู่นะครับบ่แฉะบ่จืนปานใดนะครับมื้อนี้ เทิงแดดออกมาแน่นะครับ รายงานให้พี่ให้น้องเบิ่งเดี๋ยวเป็นระยะระยะครับ เอาละครับพี่น้องอันนี้คือภาพรวมช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ บ่ายสองนิดๆนะครับช่วงประมาณบ่ายสองนี่แหละกว่าๆนี่แหละ เป็นสถานการณ์ภาพรวมของการตั้งเวทีของทั้ง3ทั้ง4เวทีนะครับ ของอีสานนครศิลป์บัวริมบึงแล้วก็เสียงอีสานแล้วก็ ล่าสุดก็คือของ คำพุนร่วมมิตรนะครับผู้หน่อยรายงานให้พี่น้องทราบเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็สิได้ ให้พี่น้องเบิ่งอีกในช่วงประมาณ2 ชั่วโมงข้างหน้านะครับแล้วจะอัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกว่า ความคืบหน้าในการติดตั้งเวทีของแต่ละวงนี่ได้ประมาณใดนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ